สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่องเด็ด ในขณะที่ผมบันทึกวันที่ 9 มิถุนายน 2568 อยู่ณเวลานี้นะครับ ก็ราวๆเกือบจะ 5 ทุ่มแล้วนะครับ ปรากฏว่าไปเจอคลิปนะครับที่เขาบอกว่าเผยแพร่ในเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมานั่นก็คือในเรื่องของการปิดด่านนะครับที่ปอยเปตโอ้โห ผมเชื่อว่าหลายคนคงสะใจ แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่ได้เห็นคลิปอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปเหล่านี้เนี่ยมาให้ดูว่าเขมรโกลาหลมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาชมกันนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เอาล่ะเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูในเรื่องของ การปิดด่านนะ ทีแรกก็เห็นบอกว่าจะปิดแหล่ไม่ปิดแหล่ปิดแบบอาจจะปิด อาจจะเปิดแล้วก็ปิดเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับในช่วงแรกๆเนี่ยที่มีการประเดิมการปิดด่านเมื่อ 2-3 วันก่อนที่ผ่านมานะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ 8 มิถุนายนเนี่ยได้ทำการปิดด่านแล้วจริงๆนะครับผลปรากฏว่าโอ้โหไม่ได้เห็นก็ได้เห็นนะครับนั่นก็คือความโกลาหลของชาวเขมรนะครับเขมรบ่นมากๆบ่นอุบเลยบอกว่าไทยเนี่ยปิดด่านตามใจชอบจะนึกจะปิดก็ปิดนึกจะปิดตอนไหนก็ปิดไม่ยอมปรึกษาฝั่งเขมรด้วยนะครับอ้าวอะไรวะจำเป็นต้องปรึกษากันด้วยเหรอวะเนี่ยกูอยากปิดกูก็ปิดปะวะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเขมรด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราเขาเรียกอะไรเราเดือดร้อนเนาะเรามีปัญหาเนี่ยเราอยากปิดเราก็ปิดเลยทำไมเราต้องแจ้งด้วยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ส่วนพวกมึงจะไม่ปิดก็แล้วแต่นะครับปรากฏว่าประชาชนชาวเขมรนะครับส่วนหนึ่งที่ต้องการมาขายของนะครับหนึ่งละต้องการมาขายของในประเทศไทยสองต้องการเข้ามาหากินไม่ใช่ขายของนะเข้ามาหากินเนี่ยในปอยเปตผมเชื่อว่ามันน่าจะมีพวกรถรับส่งแท็กซี่เถื่อนของเขมรเนี่ยเยอะแยะมากมายที่ทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็อยากจะเข้ามาพวกที่เข้ามาเที่ยวผมว่ามีน้อยว่ะไอ้เรื่องที่มาเที่ยวอะไรเงี้ยมันไม่มีเงินเที่ยวในไทยหรอกนะครับยกเว้นไอ้พวกที่พอจะมีเงินอยู่บ้างเนี่ยมันอาจจะมาเที่ยวได้แต่ประชาชนทั่วไปของเขมรนั้นไม่น่าจะมาอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ไอ้พวกที่ อยากจะมาซื้อข้าวซื้อของอะไรต่างๆในประเทศไทยนะครับ ก็เข้าไม่ได้นะครับ ปรากฏว่าโอ้โหติดแงกอยู่ที่ด่านเขมรนี่แหละนะครับ ไม่สามารถเข้าประเทศไทยได้ที่ปอยเปตนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับ มวลรวมแล้วก็มีไอ้เขมรตัวหนึ่งท้าปิดด่านปิดเลยปิดเลยเพื่อนๆน่าจะจำได้นะไอ้ตัวเนี้ยอยู่บนปกของคลิปของผมเองเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วแหละนะครับ ปรากฏว่าพอปิดจริงๆเป็นยังไงล่ะเขมรเกือบตายกันแล้วเกือบตายยกคอกอ่ะพูดง่ายๆอย่างนี้เลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยคลิปยาวๆให้ดูกันทั้งหมดเลยนะครับว่าการปิดด่านครั้งนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ลองปิดดิลองปิดดิเก่งจริงก็ปิดดิ เราจะรู้ว่าโอ้ จริงๆกัมพูชาไม่ได้
มันเป็นเขมรพูดไทยได้
พึ่งพาไทยหมายถึงว่าพึ่งพาไทยตลอดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทุกด้านอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีมหามิตรก็มีเพื่อนบ้านอี
แล้วมันท้าให้เราปิดด่านแล้วก็ปิดแล้วเมื่อวานนะ มันท้าทาย
กเพียบอะก็ยังมีประเทศอื่นๆอีกเพียบอะมันถ้าเราคิดในทางความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยถ้าไทยกับกัมพูชาอย่างเงี้ยถือว่าไท
ตอนนี้ คนไทยข้ามไปไม่ได้เลย เพราะว่าเราปิดปุ๊บมันก็ไม่ให้คนไทยข้าม
ยเกินดุลกัมพูชามากเลยเมื่อฉะนั้นการปิดถ้าปิดเมื่อไหร่
มันก็ข้ามมาไม่ได้แต่มันเดือดร้อนมากกว่าเนี่ยต่อคิวกันจะเข้า
ก็จิบหายมานั้นอ่ะหมายถึงว่า เศรษฐกิจไทยหรือว่า <clears throat> นักลงทุนไทยอย่างเงี้ยก็ร้องไอ้พวกที่แม่งบ้าๆไอ้พวกที่ร้องเขาเรียกอะไร
ประเทศไทยกันตรง
ไอ้คลังชาติชาตินิยมที่มันไร้ความคิดอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่เข้าใจรัฐบาล
ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้มารับผิดชอบที่อะไรหรอก
สิ่งที่รัฐบาลควรทำคืออะไร
ร้องปิดเลยกูคนันึงอ่ะ
คือต ดพลังงาน
ยุให้ปิดเลยกูกะแล้ว
ตัดอินเทอร์เน็ต ตัดสองอย่างก็เดี้ยงตายห่าแล้วไงไป
ถ้ากูเป็นไปได้นะกูก็อยากบอกคนของกูอย่างเงี้ยกูบอกประชาชนของกูอ่ะเลิกใช้สินค้าพวกแม่งเลยเฮียใช้ทำเพี้ยอะไร
คาสิโนหมดแล้ว
ของพวกนี้ไม่ต้องใช้ของมันเลย เราไปใช้ของจีนเราไปใช้ของเวียดนามหรือว่าเราทำกันเองก็ได้เหมือนกันอ่ะไม่จำเป็นเลยแล้วก็ถ้าปิดเลยอ่ะจริงๆกูอยากให้ปิดจริงๆเลยอ่ะกูก็อยากรู้เหมือนกันนะมึงจะมีศักยภาพขนาดไหนวะ แต่ อีแพ้แล้วชวนตี
พี่เอง คนเดิม ก็ที่เราไม่เอาก็ที่เขาไม่แคร์ เป็นยังไงบ้างไปอยู่กับเขา มีความสุข มาก พี่เอง คนเดิม ก็ที่เราไม่เอาก็ที่เขาไม่แคร์ เป็นยังไงบ้างไปอยู่กับเขา มีความสุข มาก
เดี๋ยวทำคลิปหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ค่อยทำคลิปหนึ่ง เอาละเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ นี่สิคือการปิดด่านแล้วก็ทำให้เขมรนี่ เกือบจะ ขาดใจตายเลยทีเดียวนะครับ เขาใน YouTube ให้พูดคำว่าตายก็ไม่ได้ด้วยนะ อาจจะขาดใจสิ้นลมไปเลยทีเดียวนะฮะไม่รู้จะต้องพูดว่ายังไง แต่ว่าดูในสถานการณ์แล้วเนี่ย ปรากฏว่าคนที่เดือดร้อนคือชาวเขมรจริง ๆ แล้วแหละนะครับ ในตามบริเวณชายแดนของไทยเนี่ยเขาน่าจะรับรู้เหตุผลอยู่แล้วว่าทำไมไทยถึงปิดด่านนะ แล้วก็คงไม่ถึงขนาดทำให้บริเวณชายแดนของไทยนั้นมีปัญหาได้สักเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยความเข้าใจว่าเรามีข้อขัดแย้งในบริเวณชายแดน ที่อยู่ แนวชายแดนของเขมรไทยตลอดเลย นั่นก็คือมีช่องบกช่องอานม้าที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีที่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็มาที่สระแก้วด้วยนะครับ แล้วก็ยังไปนู่นจันทบุรีตราดอีกต่างหากนะครับ ที่เขมรเนี่ย ก็ล่ำๆจะมีปัญหาตลอดแนวชายแดนที่เราอยู่ติดกันแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกด่านผมว่าเวลานี้ก็ทยอยปิด กันไป ตามเหตุและผลของมันนะครับ เพราะว่าเรายังดูท่าทีของเขมรอยู่ว่ามันจะเอายังไงนะ จริงๆแล้วผมบอกนะไอ้เรื่องปิดด่านเนี่ยน่าจะเป็นตัวท้ายๆนะยังไม่ควรปิดหรอก อันนี้ความเห็นผมเองนะ มันน่าจะปิดในเรื่องของ ตัดพลังงานอย่างเงี้ยตัดอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยให้มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแย่แล้วแล้วค่อยปิดด่านนะผมบอกเลยนะสะใจมากถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมานะครับตราบใดก็ตามที่เรายังปล่อยในเรื่องของพลังงานไม่ว่าจะเป็นพลังงานอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานด้านเชื้อเพลิง หรือว่าพลังงานไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ในเรื่องของผมว่าน้ำประปาบางแห่งอาจจะด้วยหรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจ แล้วก็อินเทอร์เน็ตเนี่ยตัวสำคัญเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าตลอดแนวชายแดนเนี่ยตายห่ากันหมดอ่ะผมบอกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราดูมาตรการต่อไปของทางภาครัฐแล้วกันนะครับทำงานช้าแต่ก็ทำงานนะ เดี๋ยวเราดูกันต่อว่า ทางภาครัฐของไทยเนี่ยเราจะดำเนินงานยังไงต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าของทางฝั่งเขมรเนี่ยผมจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝั่งเขมรเองก็มีความเคลื่อนไหวพอสมควรเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็ชมกันไปในคลิปต่อๆไปกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมดูโฆษณาและดูเพจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ